ย่างอันย่างเมียเมี่ยงสิพอดีละหมอนวดมา
เออเนาะขนาดว่าเหนื่อยได้กัน
หมอนวดส่วนตัวมา
ขนาดว่ามันไว้งานให้ ยังมาหดก่อนหมู่อยู่นี่
ย่านบ่แม่นหาเสียงพวกย่านขาต่ำหินนี่ล่มเด้ ขาบ่แข็งแรง
สวัสดีน้องเอ้นภาจ้า ถ้ำผาแอกด้วยกันเด้อไปนมัสการหลวงปู่ลิ้นเด้อ ไปแก้บนให้พี่ตุ้มด้วยเด้อ
ปู่บ้านปู่เรือน
เจอต้นซะแล้ว
เวลาเราไปไหนมา
เอามีต้นผักหวานเนาะ
เอาถุงมาถุงมาบ่มันมีหลายต้นนะ
มื้อนี้
แมน
โดนบันดาลให้เรามา
หลายต้น
ลื่นอยู่นะเธอระวัง
ลื่นตัว ใส่กระว่างใส่สันเสียต้นใหม่มันนี่ บ้านแล้วเธอผักหวานหลายๆเนาะ
ไปพูดแล้วไฟผมขึ้นหลาย ยังมาจากการประกาศมุก
ก็ร้อนอย่าหลอก
ลงมากับไปขึ้นภูเหล็กไฟต่อซะก่อนเก็บผักหวานซะก่อน
ขึ้นภูเหล็กไฟก็อยากได้อย่างแล้ว
หิวยังมาสิหิวซอยนี่
โบไปได้อยู่
ได้ไหมไหวไหม
เออ สู้
สู้ๆ
ว่าไหวอยู่ไหวอยู่กับจับเลี้ยวเพิ่ม ตี
มันทุกหลอก
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว นี่ต้องถือไม้เท้าด้วยนะช่วย ได้เยอะนะ
ใช่ ช่วยพยุง
ช่วยพยุงได้เยอะ ไหวบอ เสือแดงข้างหลังไหวบอครับ
หาเบิ่งพุ่นน่ะ
<laughs> ยังไหวอยู่ คุณหวานใจบอกว่ายังไหวอยู่ ฮะ
หวานใจหวานหวานใจ
อันนี้ก็จุดพัก ยกแรกอะครับเนาะ
ยกแรกเชิงมันกี่
ต้องอยู่ใกล้ๆนะ
มันก็ลายยก
เสียงหอบ
ที่มานั่งหย่อนขาตรงนี้จะมีแรง
ครับก็เป็น ขึ้นป่าขึ้นเขาเสียงธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็ป่าเขา วันนี้พา พี่น้องขึ้นไปดูถ้ำผาแอกนะครับนะ เสียงนกร้องแบบธรรมชาตินะครับ ยุงจะเยอะหน่อยนะครับนะ
นั่งพักเนาะเฝ้ามานั่งพักเนาะ
ออกหน้าเลยใช่ไหม คนไม่ไหวไม่ไหวออกหน้าเลย
เฝ้ามานั่งพัก นั่งพักก่อนหมู่
คนบอกว่าสู้ๆนี่ปิดท้าย
คนบอกว่าขยันกว่า
เธอละลาย
บอกว่ากินเท่าไหร่
จิบจิบ
กันเลยเบาให้กันได้
หัวเข่าผู้หัวเข่านั้นเป็นหัวเข่าแกมันเดียว
เราซ้ำมูเดียวกันละซ้ำพี่น้องกันอีกนั่นละ แน่แสดงว่าเจ้านะ
อันนี้ก็มี
แต่จีข่อยเฮ็ดนี่
รอยพระพุทธบาทด้วยนะครับตรงนี้
ว่าข่อยบ่ได้เฮ็ดวังข่อยได้ผัวนี่
แล้วก็สร้างไว้เนาะ
30 ปี
แต่ละที่ ก็จะมี
เมื่อใจให้บักหวานต้นนึงมานี่ เนี่ย ลงมาเก็บ
นี่ต้นผักหวาน
ดกมาก
โอ้ยสวย
นะสวย
เอาเราได้ตามทางด้วย เอาละนะ
ข้างทาง
ตามทางเลยนะ
เข้าเนี่ยนะ
ด้านผักหวาน
ตลาดก็ยังสิอะไรจะแจ้งสิเขาจะไปขายเฮา
อันนี้ยิ่งอร่อยมันหอมผักหวานธรรมชาติ
โอ้ยเหนืออร่อยนี่
ธรรมศาสตร์เนาะ
มีผักอีกนะครับเนาะ
คนที่ว่าสิบ่ไหวไหวเด้อ
เอาบืนให้ไปหอดอันเนี้ย
บุญหลายก็จะขึ้นฮอด ตอนอันที่ลุ่มกันใช่มานะขึ้นฮอดที่เหลือง
ไม่ถึงไหน
นั่นละมีฮอดนั่นละมาฮอดถึง ฮอดป้าพริกนะบ่
ไม่ใช่แล้วลุงก็ใจก็มาฟังไลฟ์สด
ถอดใจก่อน พูดอาร์ตก็ยังมีวิทย์ซ้ำอันชั้นเล็กนะ
ถอดใจก่อน ใจไม่ถึงขึ้นไม่ถึงแล้วเนี่ย
อ่านเนาะชื่อเขามาเขาอันนั้นแหละมัน
เกิดเหตุฉุกเฉิน
เออ ก็ต้องเซฟตรงนั้น นี่คือเห่าได้ที่ทางเจ้า
ประกันเขาเยอะนั่นน่ะ
บ่
สู้ๆน้ำหนักลดจากกิโลแล้วเว้ย
สู้
สองขีด
บ ลดยอนดอกซ้ำนี่นะ
เพิ่มเป็น10 กิโล
จะลงเหรอ2 ขีด
จะลงแล้ว
ลง
พี่กำนันหอบแล้วจะลงแล้วเหรอ
ไหวไหมคุณหวานใจ
ไม่ไหวก็ต้องไหวค่ะ
ไม่ไหวก็ต้องไหว
ทนเอา นั่งไหน นั่งไหน
เข้ามาเข้ามา
หาที่นั่งเลย หาที่สบายใจกับพี่
ก็ดี
ข้างบนน่ะมันจะมีน้องเพียนกินไหม
แม่น้ำ เนี่ยของค่อยใน 4 ขวดพู
อย่าแบบมาเทเธอเนี่ย เทน้ำเธอเนี่ยเทน้ำปลาลุง
เอาไหม
เอาละ
ได้สดเหรอ
ครับบ้านผมยังต้นไม้ยังเขียวชอุ่มอยู่นะครับเนาะ อันนี้ก็พา ขึ้นไปดูถ้ำภูผาแอกนะครับอยู่ที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ ดูภูเขาต้นไม้นะครับเขียวชอุ่ม เขียว เย็นสบายนะครับ ฟังเสียง แมลงอะไรจักจั่น เลไลร้องนะ เป็นธรรมชาติมาก แล้วก็เสียงนก ร้องด้วย นะครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
มา มามา
ถิ่มเร็วคือความหิว
ไก่ป่า ไก่ป่าบิน
บิน ยางเร็วก็จะเหมย วิทย์มองนี้กะฮอดแล้วล่ะ
อย่าตัวกันเด้อ
นี่ค่ะพี่ตุ้มใกล้จะถึงแล้ว
อย่าบอกผัวเฮาเด้
เก่งมากเลย
อว่าเจอกันมื้อนี
แต่ละคน
้
อย่าบอกอย่างนะ
กายพร้อมใจพร้อมถึงไหนถึงกัน
เออใช่
ซื่อๆ
ถึงไม่ขาไม่ไหวไม่เป็นไรใจไปก่อน โอ้ไม่
โอ้ my god
ยัง
ถึงแล้วครับ
แมนค่ะเป็นจำปา
ถึงแล้วเด้อมีต้นมะพร้าว
ถึงแล้ว
ครับ
นี่ไงต้นเนี้ยเหรอ ต้นลีลาวดีเปล่าพี่ตุ้ม
ก็ว่าจำปาหรือลีลาวดี
ลีลาวดี
เหรอจำปามันจะเป็นแบบไหน
จำปามันเหมือนจำปีอะแต่ว่าดอกจำปามันจะสีเหลืองจำปีมันจะ
ลำ
น้อยเขาก็ยังเห็นเลยเราได้ต้นมะตูมเนี่ย
ถึงแล้วนะครับเด้อถ้ำผาแอกนะครับเนาะ
วาสนาเด้อเดี๋ยวมาหอดเนาะ
มาฮอดแล้วสุดยอดเลย
ตั้งใจ แม่จะได้นั่นนี่สิว่า
ครับตอนนี้ก็ถึงแล้วครับถ้ำผาแอกนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู ข้างบนนะครับ อันนี้ก็ถ้ำผาแอก มาดูตรง นี่ครับตรงเจดีย์ ของหลวงปู่ลิ้นนะครับนะ อ้าว ป่านนั้นว่าไม่ไหวไม่ไหวมาถึงก่อนเพื่อนเลย สุดยอดจริงๆจะ
มาพักก่อนเพื่อน
ได้หายเหนื่อยก่อนเพื่อนได้ไหม
จะได้หายเหนื่อยก่อนเพื่อน
ไม่ใช่ โอเคนะครับนะเราก็ มาถึง นี่ครับศาลาครับ อันนี้ก็มีการต่อเติมหลายรอบเนาะ ตั้งแต่ยุคหลวงปู่ครับเนาะ พระอาจารย์ลิ้นก็เป็น คนบ้านหนองบ่อตำบลหนองบ่อ อำเภอ นาแกจังหวัดนครพนมนะครับ นี่ครับท่านมาจำพรรษามาอยู่ที่นี่นะครับเนาะอันนี้ข้างบนนะครับเขาจะห้าม ผู้หญิงขึ้นไปข้างบนนะครับเนาะ นะครับ พระอาจารย์ลิ้นก็ห้ามส่งเสียงดังนะครับอันนี้ก็จะมีรังผึ้งอยู่นะครับนะ ปีนี้มีรังผึ้ง มีกี่รังเห็นอยู่2รัง ขนุนนี้ก็ตั้งแต่น่าจะเป็นตั้งแต่ ยุคหลวงปู่นะครับเนาะ แต่หลังโน้นจะใหญ่นะครับ หลังนี้ก็จะใหญ่ ครับหลังนี้จะใหญ่นะครับเนาะ แล้วก็มีหลังนี้ด้วยนะครับเนาะ หลังนี้จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ครับ นึกให้ถึงหลวงปู่ ครับ ได้หินนี่ก็สร้างนานแล้วครับเนาะ เป็นบันไดขึ้นไปแล้วครับเนาะ ครับอันนี้ก็หลวงปู่ลิ้น
นี่ตัวเริ่มมันแห้งก็เอาทิ่มจ้า
ครับ หลวงปู่ลิ้นนะ เกิดพ.ศ. 2467นะครับ ครับผม อายุได้48ปีนะครับพรรษา27นะครับนะพระอาจารย์ลิ้นนะครับนะ
มาได้มาเฮ็ดตามเคยขอหลวงปู่ไว้แล้ว จะบอกชื่อบอกนั่นพี่ตุ้มนะ ขอเลยนะ